โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้สามเณรมาบรรยายธรรมเรื่อง รอเพื่อเรียนรู้ พระพุทธองค์ตรัสว่า รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์แก่ชีวิตตน ก็ควรรีบลงมือทำ เรื่องที่เกี่ยวกับรอ เป็นการรอเพื่อเรียนรู้ ทำไมเณรถึงเอาเรื่องนี้มาเทศนาในวันนี้ เพราะชีวิต คือการเรียนรู้ หากเรา ต้องการพัฒนาตัวเอง เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ในเมื่อเราต้องเรียนรู้ เราควรจะรู้จักการรอที่จะเรียนรู้ให้เป็นอย่างเณรมาบวช นี่ก็เพื่อ อยากเรียนรู้เรื่องธรรมะ ของพระพุทธเจ้า อยากรู้ว่าวันนี้จะเรียนอะไร จะทำอะไร จะเจอกับอะไร จะ อะไรทุกวัน จะรอว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ที่ชอบมาก คือการได้ไปเรียนรู้นอกสถานที่ อย่างที่ได้ไปวัดถ้ำกระบอก ก็ได้ไปเรียนรู้ว่าเสียงดนตรีมีอยู่ในธรรมชาติ ได้ไปเขียนลายตามพื้น แล้วเอามาเทียบเป็นเสียงดนตรีได้ ได้ไปเห็นผู้ที่ติดยาเสพติด แล้วมาที่วัดเพื่อจะเลิกเลย ได้เรียนรู้ว่าเราไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ถึงตอนธุดงค์ได้เปลี่ยนสถานที่ในการกิน การนอน การอยู่อาศัย ถึงแม้จะมีแค่บาตร กฎ จีวร ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ แต่สามเณรก็มีความสุข ที่ได้เรียนรู้ว่า แท้จริง ความสุขมันไม่ได้เกิดเพราะเรารวยหรือจนหรอก มันเกิดเพราะเราพอใจหรือไม่พอใจ ต่างหาก ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ต้องลาสิกขาบท เพื่อกลับไปใช้ในชีวิตตามปกติที่บ้าน จะนำสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ได้ฝึกได้หัดไปใช้ในชีวิตประจำวัน และเวลาเจอปัญหา จะคิดว่ามันคือการเรียนรู้และอยู่อย่างเรียบง่ายพอเพียง ดังคำที่เขาว่า ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิต การใช้ชีวิต เรียบง่ายเป็นสิ่งที่ดีที่สุด บรรยายธรรม จึงขอเชิญชวนทุกท่านให้อยู่อย่างพอเพียงและเรียบง่าย แล้วคุณย่อมจะพบกับความสุขที่แท้จริง ได้อย่างมีความสุข บรรยายธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ขออำนวย พร ให้ท่านสาธุชนทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันเทอญ
สาธุ